ป๋าพาเที่ยวหยีชางตอนที่3
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เมืองฟูหลงเจิ้นเมืองโบราณนะคะ ที่เดียวกับที่เมื่อคืนที่เรามาค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราจะมารับชมบรรยากาศในตอนกลางวันนะคะ ดูเลยค่ะ
นี่ครับเราใกล้จะเดินถึงหมู่บ้าน โบราณนะครับ อายุประมาณ 400 กว่าปี บรรยากาศตอนเช้าของเมืองเก่านะครับ ฟู่หลงเจี้ยน นี่ครับคือเนื้อจามมารีนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชม เมืองโบราณฝูหลงเจิ้นในช่วงจังหวะตอนเช้า เพราะว่าเมื่อคืนเราก็ไปดูตอนกลางคืนมาแล้ว เรามาดูตอนเช้านะครับว่า เป็นยังไงมั่ง ดูบรรยากาศโดยรวมไปก่อนนะครับ เพราะวันนี้เราต้องเดินเยอะนิดนึง เราเดินไปเราก็ได้รับแจกขนมกินไปเดินไปกินไปเดินไปอิ่มพอดี
เดี๋ยวเราต้องข้ามสะพานที่เป็นน้ำตกอย่างนี้นะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันลึกมาก
ตรงนี้เขาเรียกว่าน้ำตกกลางเมืองโบราณ แล้วก็ตอนกลางคืนที่มีแสงสีเสียงที่ส่องสาดมาดูสวยงามอลังการมากเลย ทางเดินก็น่ากลัวอยู่พอสมควรนะ เพราะมันลึกอยู่นะ
ทางลงน้ำตกนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปเดินตรงแถวน้ำตกกันนะครับ
ตอนแรกเราเข้าใจว่าเราจะเดินเลาะๆน้ำตกไป แต่เนี้ยมันอยู่ใต้น้ำตกเลยล่ะ สวยงามตะการตามากเลยล่ะ เดี๋ยวเราไปดูใต้ถ้ำน้ำตกนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ดูเอาละกันนะครับ เราออกมาเปียกกันหมดเลยล่ะ นี่ไงใต้น้ำตก ดูสิ มันเย็นมากเลยนะ เราเปียกปอนหมดเลยล่ะ แต่ก็สวยงามดีนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะต้องเดินผ่านตรงนี้ด้วยล่ะ เวลาเดินตรงช่วงนี้เราต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ เพราะทางเดินมันลื่นลื่น ตอนนี้เราก็เดินออกไปเพื่อจะไปขึ้นเรือ แล้วก็ไปทานอาหารนะครับ เราเดินมาถึงทางออก เราก็จะเจอท่าเรือเลยนะครับ ท่าเรืออันนี้เป็นท่าเรือข้ามฝั่งเพื่อที่จะไปอีกฝั่งหนึ่งของเมืองนะครับ
ตอนนี้เรากำลังออกจากหมู่บ้านฟู่หลงเจิ้นจะไป ทานมื้อเที่ยงกันนะคะ นี่ก็เลทไปเยอะแล้ว หิวมาก
นั่งเรือไป มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันก่อนนะครับ เราข้ามฝั่งมาจากฝั่งโน้นนะครับ
หลังจากเรากินข้าวเที่ยงเสร็จเราก็นั่งรถต่อไป ดูสิครับช่วงวันหยุดแรงงานรถติดมาก
ตอนนี้เราก็มาถึง เมืองโบราณ ใช่ไหมเมืองโบราณอี้หง สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปหงส์นะครับเนี่ย หงหลงนะครับหงหลง
เมืองโบราณฟ่งหลงหรือเมืองหง เราเดินทางใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมง เมืองนี้ตั้งอยู่ในเขตปกครองตนเองของเผ่ากูเจี้ยน เดี๋ยวเราไปต่ออีกเมืองหนึ่งเลยนะครับ
เรามาถึงเมืองฟู่หลางเหวิน
ลายมือนี่เขียนโดยนายกรัฐมนตรีจูหลงจี
เดี๋ยวเราไปดูของขึ้นชื่อของเมืองนี้ดีกว่านะครับว่ามันคืออะไร
นี่ครับของขึ้นชื่อของที่นี่ เต้าหู้เหม็น
อยากกินดังๆไม่เคยกินเลยอะไรเหม็นๆอย่างเงี้ยล่ะ เราก็แค่เดินผ่านนะครับเราไม่ได้ซื้อลองชมบรรยากาศในเมืองนี้ดูนะครับผู้คนเยอะมากมายโอ้ย แต่ก็ยังแฝงด้วยความสวยงามของสาวๆในเมืองนี้นะครับ เราก็เดินชมวิวกินบรรยากาศตอนเย็น
นี่คือสะพานแดงสะพานหลักของเมืองนี้นะครับ ตอนกลางคืนจะไฟสวยมากครับ
ตอนนี้เราก็เดินทะลุกำแพงไปนะครับเพื่อไปหาร้านอาหารทานมื้อเย็นกันไปดูกันว่าเราทานอะไรกันบ้างดี หลังจากที่เราทานอาหารเย็นเสร็จเราเพิ่งรู้ว่าเราทานปลาตัวนี้แทบจะเป็นลมเลยล่ะ
ปลาซาลามเนอร์นะครับ แต่ตัวนี้ขยับได้ตอนขยับ มีขาเดินได้ด้วยปลา โอ้กินไม่ลงเลยครับ กลางเยอะมาก นี้เรามาในเมืองวัฒนธรรมผู้คนจะแต่งตัวแบบไหนเนาะ ดูแต่ละคนที่แต่งตัวนะครับ
คนใส่เสื้อดำอ่ะเหมือนเน็ตไอดอลเลย
นึกว่าหลุดมาคอสเพลย์เมืองจีนนะครับเนี่ย วันนี้วันที่2พฤษภานะครับวันยังอยู่ในคาบของวันแรงงานอยู่นะครับ จะดูผู้คนดูนะครับเยอะแยะมากมายเลย
ตอนนี้เราก็มีเวลาประมาณ2 ชั่วโมงเพื่อที่จะเดินไปที่สะพานหงเฉียว เราเดินตั้งแต่ช่วงเย็นๆยังไม่มืดจนมันมืดเลย เราก็จะเห็นทั้งบรรยากาศตอนกลางวัน ไม่ใช่ตอนเย็นแล้วก็ตอนค่ำเลยนะครับที่เขาเปิดไฟสวยงามมาก เป็นจุดไฮไลท์ที่คนต้องมานั่งเรือลงกันไปเราไปถามราคาแล้วมันแพงมาก แล้วมันต้องใช้พาสปอร์ต ในการนั่งเรือด้วยล่ะเราไม่ได้ติดมาเลยอดเลย อันนี้คือเจดีย์นะครับ ดูนะครับบรรยากาศเหมือนเวนิสน้อยๆเลยล่ะ ผู้คนมากมายเบียดเสียดกันแน่นกว่าจะเดินถึงสะพานหงเฉียวเมื่อยเลยล่ะ
ไฮไลท์ก็คือตรงนี้คือสะพานหงส์นะครับ จะมีม่านน้ำแล้วก็เป็นสะพานที่เป็นประวัติศาสตร์ของที่นี่นะครับ
ยืนถ่ายตรงนี้มันกำลังสวยเนี่ยตรงนี้อะไร ยืนถ่ายตรงนี้ก่อน
มาถึงแล้วนะครับสะพานหงส์ 1 ทุ่มครึ่งนะครับที่เขาเปิดไฟ กว่าจะได้เปิดเรามาดูบรรยากาศกลางคืนนะครับสวยงามมาก อันนี้คือสะพานหงส์นะครับที่คือเรื่องชื่อลือชาของที่นี่นะครับ
เขามีโชว์การแสดงม่านน้ำด้วยนะเราก็ยืนดูกันสักพักหนึ่งเพราะว่าเราต้องไปขึ้นรถให้ทัน การแสดงของที่นี่เขาฟรีทุกอย่างเลย ก็ดูแล้วผู้คนก็หลั่งไหลเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะมันเป็นไฮไลท์ของที่นี่หลังทุ่มครึ่งก็จะเปิดไฟแสงสีเสียงสวยงามมากเลย เราก็ยืนชม บรรยากาศแล้วก็เรื่องราวผ่านม่านน้ำสักครู่หนึ่งนะครับน่าจะเป็นประวัติศาสตร์ ของสถานที่สำคัญแห่งนี้ล่ะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินทางกลับ ไปพักผ่อนขอจบ PE นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย